เค เอฟ ซี เดบิวต์เมนูใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ เค เอฟ ซี ไก่กรอบโคเรียนครับทุกคน Original Korean Taste มาก ๆ เลยนะครับผม ไก่เนี่ยคือแบบว่ากรอบนอกนุ่มในมาก ๆ นะครับ แล้วก็เคลือบซอสทั้งชิ้นเลยนะครับ มีกลิ่น garlic เบา ๆ ยิ่งทานคู่กับกิมจิโคสลอนะครับ จะยิ่งลงตัวมาก ๆ เลยครับผมเขามีผงกิมจิมาให้คลุกเคล้าด้วยกันด้วยนะครับ คืออร่อยจริง ๆ ครับทุกคนจนผมต้องขอเข้าด้อมกับเขาบ้างนะครับ นั่นก็คือ KFCDOM ด้อมไก่เกาเบอร์หนึ่งนะครับแฟนๆคนไหนที่อยากเข้าด้อมเดียวกับผมนะครับก็หาซื้อ เค เอฟ ซี ไก่กรอบโคเรียนมาทานนะครับ อัพรูปลงทวิตเตอร์นะครับ พร้อมติด แฮชแท็ก KFCDOM และ แฮชแท็กด้อมไก่เกาเบอร์หนึ่งนะครับ รีบไปหาซื้อกันเยอะๆนะครับ ถึงแม้ชื่อเมนูจะดูเกาหลีมากๆเลยนะครับ แต่คุณก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆ ทุกสาขาที่ เค เอฟ ซี ครับ มาสิจ๊ะ มาอยู่ด้อมเดียวกันสิ